รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งระบุพร้อมพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญทำประชามติโดยพิจารณาคราวเดียวสามวาระ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งกล่าวถึงขั้นตอนหลังคณะรัฐมนตรีและคณะรักษาความสงบแห่งชาติตัดสินใจให้มีการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญว่าจะต้องสั่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติตามมาตรา สี่สิบหก ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีเวลาพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ครม.และคสช.ส่งการแก้ไขให้สนช.พิจารณาซึ่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่มีอำนาจในการแก้ไขเนื้อหาหรือเสนอคำแปรยติเว้นแต่ครม.และคสช.จะเห็นชอบด้วย ทางนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติอาจตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภาเพื่อพิจารณาสามวาระรวดและอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้มีเวลาศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดความรอบคอบด้วย นอกจากนี้เนื้อหาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องระบุถึงเงื่อนไขต่างๆของการทำประชามติเช่นหากเกิดกรณีที่ประชาชนไม่ให้ความเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญจะมีผลอย่างไรโดยเฉพาะการกลับไปเริ่มต้นกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เป็นต้นส่วนในทางเทคนิคทางกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติเสนอให้อำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สี่สิบสี่ ได้หรือไม่เพื่อให้เกิดความรวดเร็วโดยไม่ต้องเสนอการแก้ไขมาให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติมองว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากมาตรา สี่สิบสี่ มีไว้บังคับใช้เป็นกรณีพิเศษเฉพาะเรื่องที่ไม่ให้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทั้งนี้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้กำหนดกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงต้องดำเนินการตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด นายสุรชัยกล่าวเพิ่มเติมว่ามีความจำเป็นหากมีการประกาศให้ทำประชามติรัฐบาลและคสช.ต้องผ่อนปรนข้อห้ามการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อให้แต่ละฝ่ายสามารถแสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญได้เพราะเป็นเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการทำประชามติที่ต้องมีการเปิดเวทีให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจต่อร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเห็นว่าฝ่ายที่จะเป็นเจ้าภาพหลักในการเปิดเวทีดังกล่าวคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ